สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับนะครับพบพอกับบ่าวโทนครับ เสาร์นี้นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูผลประกอบการนะครับเมื่อวานได้ไป ดักไส้กุ้งไว้นะครับ แต่ว่ามากูบ่ทันเพิ่นนะครับ เพิ่นไปแต่เช้านะครับ บ่าวโทนมาหอดคือพอเพิ่นเก็บกู้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝนมัน ตกยามค่ำเมื่อวานนะครับ หลังจากใส่ไส้กุ้งแล้วฝนตกนะครับ แล้วก็น้ำเหมือนกับน้ำมันจะขึ้นนะครับ น้ำขึ้นนะครับ น้ำห้วยนะครับ น้ำห้วยมีขึ้นมีลงนะครับ เมื่อใดน้ำลงนี่กุ้งจะเข้าไส้ดีนะครับ แต่เมื่อใดน้ำขึ้นก็จะถืออยู่ แต่ว่าสิบ่ได้หลายปานใดนะครับ ตอนนี้พวก แม่ใหญ่กำลังเลือกนั่งเลือกปลานะครับ ออกจากกรุงนะครับ เดี๋ยวจะพามาชมครับพี่น้องว่าเป็นยังไงนะครับ น้องหมูหลุม ก็ตื่นแล้วนะครับ วันนี้ ส่วนนี้คือแพนด้านะครับ
บ้านเจริญมันบ้านเจริญกี่บ้าน
นี
เจริญนี่ไง
่
อุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
เอ้า อะไรเต้นนะจะเต้นอ่ะเต้นเลยตึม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 เต้นเร็วแพนด้าจะเต้นด้วยมามาเต้นกับแพนด้ามา มา มาเต้นกับแพนด้ามา มา เต้น ด้าเต้น นี่แหละแพนด้าจะเต้นเนี่ยมาแพนด้าเต้นเร็วตึมตึมตึมน่าเห็นไหมเห็นไหมแพนด้าเต้นแล้วนะน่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 ะ <laughs> เห็นไหมเต้นเอ้าแพนด้าเต้นตึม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  มา หมูหลุมเต้นด้วยมา มาเดี๋ยวพาไปดูฮิปโป ไป โอ้โอ้ เดี๋ยวพาไปดูน้องฮิปโป ไปไหม ไปดูน้องฮิปโปไหม ฮิปโปโปเตมัส เดี๋ยวเราจะไปดูน้องฮิปโปโปเตมัสนะครับ วันพุธที่จะถึงนี้นะครับ อีกสองมื้อครับพี่น้องสิพาไป ชมฮิปโปโปเตมัสนะครับ ไปละไปละหมูหลุม ทำไมต้องเรียกหมูหลุม เพราะว่า ตอนเด็กๆชอบเล่นดินนะครับ ชอบเล่นดินแล้วก็ ทำเห็นมันเป็นหลุมนะครับ พี่น้อง <laughs> แล้วก็ตัวเพื่อนก็จะตุยนุ่ยแบบนี้แหละครับ ไอ้ แม่เมยก็เลยตั้งชื่อให้น้องหมูหลุม <laughs> แต่ว่าชื่อจริงๆก็คือน้องของขวัญนะครับ นี่ เอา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  เอา อ่ะเต้นใช่ไหมจะเต้นใช่ไหม no no นะ เต้นไหม no <laughs> ไม่มีเพลงใช่ไหมต้องเปิดเพลงก่อนใช่ไหม ต้องเปิดเพลงก่อนค่อยเต้นเนาะ ตึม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  <laughs> หมูหลุม คือกุ้งนี่ใส่ได้มานี่ก็ มาฮอดจะมี ไอ้ชาวบ้านนะครับเพิ่นได้มาเลือกเอาแบบนี้ล่ะพี่น้อง เพิ่นก็จะมาเก็บปลาน้อยออกนะครับแล้วก็ กุ้งที่เหลือก็สิสั่ง สั่งเอานะครับว่าสิเอาคนละเท่าใดจักบาทจักบาทนะครับ ถ้าคนญาติพี่น้องนี่ ก็อาจจะมีราคาพิเศษนะครับ ส่วนขายปกติก็คือโลละสองร้อยนะครับไป สนใจอยากได้ส่วนเมื่อวานที่บ่าวโทนไทยให้เบิ่งนะครับ ขนมกะหรี่ปั๊บนะครับเดี๋ยวมื้อนี้สิถ่ายให้เบิ่งอีกพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นตอนนี้เพิ่นกำลังปั่นอยู่นะครับ ปั่นเดี๋ยวถอดเพิ่นสิถอด <coughs> วันอังคาร วันอังคารกับวัน ศุกร์นะครับจะเข้าไปขายอยู่ที่ตัวเมืองศรีสะเกษนะครับ ตัวเมืองศรีสะเกษไปขายอยู่ไสก็คือศูนย์ราชการนะครับศูนย์ราชการต่างๆเพิ่นจะไป เฮ็ดเป็น ไอ้กล่องกล่องละสองตัวนะครับ กล่องละสองตัวตัวละสิบบาทก็คือกล่องละยี่สิบบาทนะครับเพิ่นจะเอาไป เดินขายตามศูนย์ราชการนะครับก็คือว่าเทศบาล อำเภอ หรือว่าศูนย์ราชการต่างๆนะครับเพิ่นจะไปเดินขายแล้ว ทุกวัน อังคารกับวันศุกร์นะครับเข้าศรีสะเกษวันจันทร์ จะไปเซ็น ขุนหาร คู่ขันนะครับขุนหารคู่ขันนะครับวันจันทร์วันพุธพฤหัส หรือเปล่าวันพุธ อาจจะไปเส้นกันทะลักนะครับแถวกันทะลักแถวไอ้คูขันนี่แหละไผ่บึ้งนี่แหละครับพี่น้อง ก็คือตอนนี้ยังบ่ทันได้มีร้าน ที่จะไปลงประจำนะครับแต่ว่ามีร้านติดต่อเข้ามาก็คือร้านข้าวแกงปักใต้นะครับตรงข้าม กับโรงเส้นหรือว่าตรงข้ามกับเจ๊เม้งนั่นแหละพี่น้องร้านข้าวแกงปักใต้ที่มาเปิดใหม่นะครับเพิ่นไปส่งไว้หันแล้วลูกค้ากินแล้วลูกค้าติดใจนะครับลูกค้าว่า เอามาสั่งสั่งมาขายเนี่ยว่าซั่นประมาณนั้นนะครับก็ เดี๋ยวเพิ่นจะเอาไปส่งลงขายไว้หันนะครับจุดหนึ่งสำหรับ ขนมกะหรี่ปั๊บนะครับ ก็จะมีกะหรี่ปั๊บ มีดอกลำดวน มีเต้าหู้นมสดนะครับ ที่เพิ่นเฮ็ดเป็นประจำนะพี่น้อง แต่มื้อนี้คือกะหรี่ปั๊บสามไส้นะครับ ไส้ไก่ ไส้ถั่ว ไส้เผือกนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ พี่น้อง แซ่บบ่แซ่บกะอยากให้ได้ลองเองนะครับ เพราะว่า เพิ่นกะว่าถ้าเกิดว่าเฮ็ดแล้วใหม่ๆหรือว่าหนึ่งวัน อร่อยแน่นอนนะครับ แต่ว่าสูตรเบิ่งสูตรเพิ่นเฮ็ดแล้วบ่าวโทนว่าโอ้ยก็สิเฮ็ดยากโพดดอกว่าซั่น แป้งต้องมานวดต้องมารีดต้องมาไอ้ สามสี่ ขั้นตอนนะครับ แป้งก็ต้องเฮ็ดสองชั้นสามชั้นนะครับ ซึ่ง เท่าที่บ่าวโทนเคยเฮ็ดมาก็คือว่านวดแป้งได้ที่ถ้าแป้งสามารถที่สิเฮ็ดเป็นแผ่นได้ ก็คือเรียบร้อยครับ ใส่ไอ้ใส่เข้าไปก็พับพับพับจับ จับกีบจับกีบจับกีบแล้วก็คือแล้วนะครับ แต่อันนี้คือนวดแป้งสามรอบสี่รอบนะครับ แล้วก็สองสามชั้นนะครับ นี่ กำลังเลือกกุ้งกันครับ นี่ มื้อแลงนี่ หวยลาวนะครับ ลาวพัฒนานะครับ มื้อแลงสองทุ่มครึ่ง ผู้ใดอยากลุ้นไปนำกันกะ เดี๋ยว จะจุดธูปอีกคือเก่าครับพี่น้อง หลุดกะขอคือเก่านะ <laughs> เอาไปประกอบกับสูตรของแต่ละคนที่เพิ่นให้มานะครับ เดี๋ยวบ่าวโทนจะจับจับสูตรของแต่ละคนที่เพิ่นให้มา ผู้ใดแม่น ผู้ใดหลุดดูๆนะครับ ผู้ใดแม่นๆ เอามาประกอบกับเลขธูปนะครับ แล้วสิสรุปใดตัวใด เดี๋ยวบ่าวโทนจะสรุปให้อีกรอบนึงนะครับ ค่ำๆประมาณหกโมงแลงจังสิสรุปนะครับ แต่ว่าเลขธูปนี่น่าจะจุดแต่เว้นอยู่ดอก เพราะว่ามื้อนี้บ่าวโทนมี คิวเดินทางกลับบ้านนะครับ ไปบ้านหนองคู จังใดกะ รอติดตามนะครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังใจครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ